ก่อนออกเดินทางนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คสภาพรถทั่วไปกันก่อนค่ะ จุดแรกนะคะก็จะเป็นน้ำยาฉีดกระจกนะคะ จุดที่2นะคะก็จะเป็นในส่วนของน้ำยาหล่อเย็นนะคะ จุดที่สำคัญก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ จุดสุดท้ายนะคะก็คือในส่วนของลมยางค่ะ หรือถ้าต้องการเช็ครถอย่างละเอียดนะคะ ก็สามารถเข้ามาหาพวกเราได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ 455 สาขาค่ะ งั้นตอนนี้เราก็ไปเที่ยวกันได้แล้วค่ะ
ที่นี่เซอร์วิเดย์ฟาร์มเราเป็นฟาร์มกวางที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะ เรามีประชากรกวางกว่า 400-500 ตัวบนพื้นที่ 180 ไร่ เราเลี้ยงเนี่ยมันเป็นสไตล์ซาฟารีปล่อยกึ่งตามธรรมชาติเขามีอิสระในการใช้ชีวิตบนพื้นที่ ก็ในส่วนของเซอร์วิเดย์เรามีกิจกรรมทัวร์ฟาร์มกวาง แล้วก็มีในส่วนของร้านอาหารนะคะ ใครที่แวะมาเที่ยวตรังลองมาเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เซอร์วิเดย์ฟาร์มได้นะคะ
มาครับมาเที่ยวกันตังนะครับ มาไหว้เจ้าแม่ขอพรเป็นสิริมงคลกับตัวเอง แล้วได้มาย้อนประวัติศาสตร์ของเมืองกันตัง มาแลกการแต่งกายบ้าบายายาหรือว่าจุดเกบายาอยากให้ทุกคนนะครับมาเที่ยวกันแล้วเป็นพลังให้กับกลุ่มกันตังเมืองเก่านะครับขอบคุณมากครับ
เราอยู่กันที่ถ้ำเขาวังทองอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จุดเด่นคือมีหินหอกหินย้อย สวยมากค่ะ มาเที่ยวถ้ำเขาวังทองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
มาเที่ยวกันมากๆนะคะ
มาครับมาเที่ยวกันนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
มาค่ะ มาเที่ยวกัน